เหนื่อยและนองตองนี่เหนื่อยและเห็ดกำดินเนะาะกองหนักได้ไงค่ะสวัสดีและสบายดีเด้อผอแม่พี่น้องเด้อสุขุสุข,สขนลอัปบรินเสียงสำนวงกับพิดพาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คนตกแหงงหงายพวยพนะี่น้องไปใส่กรบป่ได้เนาะโอยู่บ้านน้องกองหงายพี่น้องเลยแ <c oughs> ม่กับลูกคนกันตอนนี้กำลังอ่อนทรายพวยพีญญกก่น้องฟ้ากลางคืนยังสั่งอีก

ດອງເປັນຕົ o ແຮງແຮງຂະຫນາດຍັງບໍ່ຢຸດພັດທະນາອີ່ຫຼີເພິ່ນເຮົາຕອນນີ້ກ ตองเข้ามาวันนี้เคียงผ้าเคียงคนหื้อร้อยแล้วก็ใจใส่นะอยากให้เพื่อนคนแถนี้เนะกกบ่ได้หยุได้ยอน น,นั่งตรงนั่นนนะงต,ตรงในพี่น้องเนาะน้ำฝนผ่าตกเด็กะตรงนั่งตรงในเลยใส่ไล้ชอยอปลูพี่น้องนั่งสวมบ้านน้องส่องเลยเนาะ สนามเสียมจกอ่าคุบล <ics> ินบ้านไว้แล้วโอ้ทางทางนั้นเราเห็นเนาเนาะน่ะทางนั้นสูงอันีตาเือนเิ่ตําดินบ่สม่เสมอกาเียงฝนเฮ็ดเอยน้ององ ได้ดวกดวกมาแต่เชิงคุั ยังบม่ได้ไปเลยมาเผยกัน่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านน้องกองเนาะรถก็จอดไว้ยูตุปน้อยเพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเ,อนเ,อนเก่าเพคนผู้หลักเผยกัน่น้องเอ้ย con hèn thế hèn quá, đinh bản nông tòng bản an, thang phun mặt xuống, huề phải không? gần mù bản thang này mặt xuống, bản nông mặt đông mát, mặt đông mát, thang, huề phải Đi ្ទះល្ទៅទៅទៅន្សាងដែល់ទៅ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 លើង្សាក់ ชาวบ้านได้ได้เนาะดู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 ดาดูดดูดูดยดูดดูอบดูาูดดูดดัดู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 ดดูนูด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 ูนูอููดูดูนูดอดูดูดูดน้องูองดูดูดูดดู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 ด้น้ คอนโทรลได้ง่ายคอนโทรลได้ง่ายอันนี้คอนจัมเบนได้บูทว่าได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนด้วยตัวเองแล้วคอนโทรลสบายนะคอนโทรลคอนโทรลมาคนเพื่อนบัดน้ำได้บัดน้ำจุดเตจีจุดที่สายเนียนบัดน้ำเพื่อนจุดเตจีที่ต้นเดือดบัดน้ำน้ำเย็นน้ำแบบเย็นเย็นอ่ะไม่ได้เย็นนะคอนโทรลเนียนเลย พระเจ้าเหตุกำแพงขันทั้งน้ำที่โบได้ได้เหตนี่ฝนตกลำบากแม่นแม่นลา่นนั่นะเหตุกำแพงขันทั้งนี้น้ำสิตีลงพุ่นบบบเนาะโดูดูแม่ฝนมาเสร็จนี่เลยน้ำมันอาบลงมาเสร็จนี่ มันนักไดเหาะโอ้หอนาวหอนใส่เนะเนวเด็กเนลาอยังวะนั่นเนาะ้องพีรูเยเอ๊ะเอ๊ะอ๊ก๊ มันจะจูบเน,นี่ยนะเนาะมันคา <East. S 1> น้ำเนาะโอ้ได้บบได้บบโหเล่ะลำบากแห้งเนาะแต่ว่ามันบ่เปียกยังว่าสีสบายผูกผีน้องมือ บิ่งข <sh ook> <sh ook Melbourne> <sh ook> <ino> ้างเฮือนเพิ่นนี่โอ้ตกน้ําสิเข้าประตูเฮือนพะแล้วบ่มีพี่น้องบ่ทางบ่ที่บ่แดนะ đấy đinh chai mới ra xiết Hãy subscribe không bỏ มาวเหนื่อยนะน้องสองนี่เหนื่อยนะเห็ดกำดินเนาะกองหนักได้ี่โอ้ยมันผือได้ล่ะตีนรถเจ้าฮะเป็นยังเตลุโอ้ฮ <c ười> ่าฮ่าฮ่า่ากางเกยามมันฝนตกเนาะ <c ười> ออตอนนั่งตรงนั้นแหละใช่ ไมไ่อยู่ได้เศ้าเมียกับลูคกคนคเศร้ากับปเป็นไปนกได้มั้น,น้ำย, <c oughs> ยังน้ำพ่นบ่อเออมีแทงเจ็บน้ำน,นี่เอ้เนาะได้ก็ให้นทั้งนอง่องโตเฮียเบียกโตเนาะพี่น้องไอ แจะนอนกะคนห้วยและสิได้จักพักหนึ่งก็สิได้ไปแล้ะพูดให้น้องไอมานี่ก็เพิ่มเติมน่าอะไรซิโม่เติมได้นี่มันอยู่บ้านน้องตองนี่ก็ได้ oh <my> มาคนหว้วยก็พูดให้น้องไ oh <my> อโ oh <my> ดย นะก็ให้ทั้งแม่น้องทองกับน้องทองเฮ็ดต่อเนาะโดยเอากระพับก่อนเด้อเด้อโดยอสวัสดีล่ะสวัสดีโดยบนาว้อล่ะสเฉื่อเด้อโดยเคยถูกงนาวคนละเคยเก่งมากนะกระสิประมาณนี้แหละพ่รมิพี่น้องเอ้ยกรให้ทั้งน้องทองกับแม่เพิ่นเฮ็ดต่อเนาะเพิ่นก็เฮ็ดยามฝนตกเพิ่นว่าสองน้ำ่นว่าเนาะโดย อาสำหรับทีนี้ก็สนองก็สีอดานะพาจะโดยว่าทุกคน,นไปก่อนอพี่น้องแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเปลี่ยนกำลังใจพี่น้องเลยโดยก็ขอบคุณขอบคุณทุกที่ข้ามารับชมคลจปบสาวนวลเนาะตั้งนะแต่สีแนนนนนะดงจบคอมีพี่น้องก็บบุกฟัโฆษณาเนาะโดยสำหรับทีนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี